สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยุพลีจะมารีวิว สวนสัตว์แห่งใหม่ ที่คลอง6ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ ซึ่งในหลวงพระราชทาน ที่ดินส่วนหนึ่งมาทำสวนสัตว์ที่นี่ค่ะ คือเขาดินแห่งใหม่ค่ะ เขาดินในกรุงเทพอ่ะเขาไม่ได้เปิดนะคะ ยุพลีจะพามาดูค่ะนะคะ ที่รีวิวค่ะ และข้างในจะมีสวนสัตว์นะคะกำลังทำค่ะ สวนสัตว์แห่งใหม่ ค่ะรีวิวนะคะ ค่ะมีเด็กๆมีคนมาเที่ยวปะปายค่ะ กำลังทำค่ะ ค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลยนั่น ตามมาเลยเนี่ยค่ะ เขากำลังทำนะคะ กำลัง เริ่มโครงการแต่ก็มาเที่ยวชมได้มีสัตว์ บางชนิดอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวนสัตว์แห่งใหม่ นะคะนี่ค่ะ เขากำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ ยุพลีจะพาไปดูอีก ที่หนึ่ง นี่ค่ะ ตามยุพลีมาเลยนะ นี่ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สัตว์กำลังกินอาหารค่ะ แรดคูนนะคะ อันนี้กิ้งก่าค่ะ อันนี้กิ้งก่าเดี๋ยวมาดูกิ้งก่า กิ้งก่ากัวน่าค่ะ กิ้งก่าเนี่ยค่ะ เขียวนะคะ อันนี้ตัวกิ้งก่าค่ะ กิ้งก่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลิงนะคะ คล้ายๆลิง ลิงกระรอกค่ะลิงกระรอก ลิงกระรอกนั่นไงคะลิงกระรอก ลิงกระรอกคือลิงตัวเล็กค่ะ ค่ะ ขอรีวิวแค่นี้นะคะ